วิธีทำแก้วไม้ไผ่แบบง่ายๆเนาะพี่ๆเขาก็เอาไปทำเองที่บ้านนะครับผมเนี่ยทำยังไงเนาะ ขัดให้มันเนียนอย่างเงี้ยครับผม ใช้งานจริงๆอันนี้เป็นไม้ไผ่สดเลยนะครับเนี่ย ตัดมาก็ลึ่ง ตัดเสร็จแล้วนี่นะตัดเสร็จแล้วมาก็ขบวนการขัดเนาะ พี่ๆเขาก็ไปลองไปติดตามรับชมได้เลยนะครับกับวิธีการทำแก้วไม้ไผ่ครับ อ้าวพี่ๆเขาถามว่าทำแก้วนะ ทำแก้วน้ำอย่างเงี้ยเพื่อนที่เขาสั่งมานะ100 ใบ เนี่ยเราต้องปอกผิวออกก่อนนะครับเนี่ย ปอกธรรมดาเลยง่ายๆเลยนะ อาชีพทำแก้วแล้วเราต้มอบเรียบร้อยเนี่ยขายใบละ25 บาทอย่างเงี้ย ไม้ไผ่ลำหนึ่งนี่ที่จริงมันก็ได้อยู่นะ ได้ประมาณสัก ประมาณสัก10ประมาณสัก15 ใบได้อยู่แก้วหนึ่งไม้ไผ่ขนาด3 นิ้วนี่นะครับ ที่ทำอยู่ไว้นะ ปอกนิดหน่อยก่อน แต่ถ้าให้ดีนี่เราต้องเอาไม้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เอาไม้ตากให้มันเหลืองๆก่อนเราค่อยเอามาผ่านกระบวนการนี้นะครับ ถ้าเราเอาไม้สดๆมาทำเนี่ยทำได้ไหมมันก็ได้บางครั้งมันก็อาจจะผิดรูปทรงไปบ้าง อย่างเงี้ยครับโอกาสแตกมันก็มีเยอะอยู่นะ แต่ถ้าเราไม่ปอกผิวเลยเนี่ยกระดาษทรายเปลืองครับผมมันก็ ใช้กระดาษทรายเยอะเกินไป เราปอกผิวอย่างเงี้ยง่ายสุดแล้วครับ เสร็จแล้วก็เอาไปต้ม หลายคนถามว่าเฮ้ทำแก้วน้ำจะพอกินไหมอย่างเงี้ยครับเนี่ยเราปอกลักษณะแบบนี้นะ อันนี้แก้วขนาดสัก16 เซนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้สัก5 ใบดูแป๊บเดียวเอง สมมติเราทำอย่างนี้ก่อนนะเอาลองทำให้ดูสักสองใบนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเอามาขัดงานนิดหนึ่งก่อน <coughs> อ๋อลืมไป ก่อนเราจะขัดให้เราเก็บปลายตรงนี้นิดหนึ่งก่อนนะครับเนี่ย นี่ค่อยๆเก็บไปไม่ต้องเก็บแรงนะครับ ไม่ต้องเอาเข้าเยอะครับบางคนนี่ขัดลงเยอะเกิน เก็บข้างในก่อนที่เราจะเอา นำไปขัดนะครับ ถ้าอย่างนี้มันยังไม่สวยงามนะยังขายไม่ได้ เราก็เอาไปขัดเครื่องให้หน่อยก่อน ถ้าจะให้ดีนะไม้ควรจะแห้งก่อนนะถ้าไม้แห้งแล้วนำมาขัดจะดีมากเลย อันนี้ที่เขาสั่งมาเนาะอันนี้เป็นไม้สดๆ นี่จับนี้นะครับ นี่จับรูปร่างอะไรอย่างนี้เราก็ขัดอย่างนี้นะฮะ ค่อยๆขัดไปครับมันจะเกิดความสวยงามครับ ไม่ต้องรีบครับ เสร็จแล้วครับเราให้พี่เขาจับถ่ายใกล้ๆดูนะครับ การทำแก้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ได้2ใบละ พี่จับอย่างนี้หน่อยนะครับ อาชีพทำแก้วน้ำขายผมว่ามันก็อยู่ได้นะ เพราะว่าวันหนึ่งนี่เราจะทำประมาณ50 ถึง 70ใบได้สบายๆเลย แต่ถ้าจะให้ดีนะเราควรจะนำไม้ไปตากแดดให้เขาแห้งก่อน แล้วนำมาขัด มันก็จะสวยงามเลยครับผมมันไม่ค่อยแตกเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้พี่ๆเขาจะใช้ด่วนๆใช้งานสดๆเลยอย่างเงี้ยเราก็ทำอย่างเงี้ยก็ขายใบหนึ่งประมาณ20 กว่าบาทอย่างเงี้ยครับผมโอเคแล้วครับกับวิธีการทำแก้วครับ